ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่ NamDaeng ขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng ก็วันนี้อยู่กับ map Anime Warrior Simulator นะก็เป็นอัปเดตที่ ลืมอัปเดตที่เท่าไหร่วะ ก็เป็นอัปเดตที่ 8 ว้าว มาไกลอยู่นะครับเกมนี้อัปเดตที่ 8 แล้วนะครับผมจำไม่ได้ว่าเงินเปิดด่านมันเท่าไหร่แต่มันแบบ 200 อยู่ที่ 200 สักอย่างอ่ะ 200B ป่ะไม่แน่ใจลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วเปิดด่านตั้งแต่เช้ามืดเลยอะทุกคนอันนี้ก็อยู่ประมาณ7โมงนะตอนนี้นะเวลา7โมงแล้วทุกคน7โมงแล้ว เราก็อยู่ กับอนิเมะอะไรไม่รู้อ่ะใครรู้ว่าคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเป็นอนิเมะอะไรอ่ะก็โอ้เพิ่งตื่นเลยพี่เพิ่งตื่นเลยไม่ยังไม่ลงล้างหน้าเลยทุกคน ก็จะพาไปดูว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมตอนนี้ก็ดูจากคร่าวๆนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรมานะ ยังไม่มีอะไรแบบมาแบบอัปเดตแบบคล้ายๆอัพตัวนะมีแค่ซุ่มไข่ตีบอสธรรมดานะที่เขาอัปเดตมาก็มีประมาณนี้นะครับเวลก็อยู่ที่400เหมือนเดิมนะครับผมจะพาไปดูบอสนะว่ามัน เลือดมันเท่าไหร่นะอันนี้มันอยู่ที่275ทีโอโคตรเยอะโคตรเยอะเลยอะเลือดรองบอสหรือเปล่า275ที อย่าบอกนะว่าบอสเหรอใช่ปะน่าจะเป็นบอสหรือเปล่า แบบนี้มันชอบแอบบอสนะทุกคนน่าจะเลือดบอส275ทีโอ้โคตรเยอะเยอะจัดเฮ้ยอันนี้เหมือนคุ้นๆว่าเหมือนอะไรเลยปะมันเป็นสำนักเหรอใช่ปะหูเลือดบอสแม่งโคตรเยอะเลยทุกคน แล้วเราจะพาไปดูว่ามีอะไรอัปเดตมานะครับผมเป็น ตัวลับนะตัวลับมันก็มีตัวนี้นะอันนี้คือพี่ได้ตัวลับได้มาจากเช้ามืดนะดูดิมันเหมือนเป็นตัวของไอ้นี่ปะคุ้นๆอ่ะคุ้นๆอนิเมะอะไรสักอย่างแต่พี่มันพี่ก็จำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่า เอฟเฟกต์เป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงแต่เวลาอัพเสร็จนี่คือได้เยอะมากเลยนะหูดูดิเป็นน้ำแข็งเลยคล้ายๆเอฟเฟกต์สวยอยู่นะครับ คือเวลาอัพเวลตันหรืออะไรตันหมดทุกอย่างอ่ะมันจะแบบตีโคตรแรงเลยครับทุกคนมันแรงมากมา 200M แน่ๆครับอย่างน้อยตัวรับไอปกติเนี่ยตัวรับอันเนี้ยประมาณ200 damage 200 บวกแน่นอนครับ damage นะ damage เฉพาะนะครับผม ส่วนตัวละครลับโคตรลับพี่ก็ยังไม่ได้นะครับผมยังไม่ได้เลยตอนนี้คือยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงก็ ส่วนเรื่องการสุ่มไข่นะก็ ใช้170 170B นะ T1 นะครับผมใช้อะไรโคตรเยอะเลยนะประมาณเยอะมากแล้วก็ตัวรับก็มีประมาณนี้หน้าตรงหน้าตัวนะผมตัวลงตัวไม่ใช่ตัวลงตัวรับตัวปกติธรรมดาครับก็หน้าตาประมาณนี้อีเวนต์มันคูณ4นะครับณตอนนี้มันคูณ4ไม่รู้ว่ามันหมดวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นะไม่แน่ก็มันหมดวันอาทิตย์ได้นะครับอีเวนต์น่ะเพราะมันคูณ4มันเยอะมากน่าจะหมดวันอาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้คือโค้ดนะ โค้ดของอัปเดตนี้นะครับ โอเคใส่แล้วอุ้ยได้เยอะอยู่ได้เหมือนเดิมแหละไม่ได้เยอะหรอกได้เหมือนเดิมแหละ ใครได้แล้วก็ลองคอมเมนต์นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะทุกคนพี่ก็จะไปนอนต่อแหละไม่มีอะไรอัปเดตเลยครับตอนนี้ก็นะตอนนี้ยังไม่อัปเดตพวกพลังเลยนะปกติเขาจะอัปเดตเอาอะไรมาแบบวางไว้นะผมตอนนี้ก็มีประมาณนี้ครับคร่าวๆนะทุกคนก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม see you ครับ
Together, but it's someone that pretend just break me down forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you, oh baby. ถึงแต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้ get high แล้วนั่งลงเลือกคืน Baby, get you off my life, sweetheart, do you know?